อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรายการ 23 ปีแห่งการวิวรณ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันใน วันศุกร์นะครับวันศุกร์แรกของเดือนรอมฎอนนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เราเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเวลาของเรามีค่อนข้างสั้นนะครับ15 นาทีก่อนการละศีลอดนะครับ เท้าความนิดนึงนะครับก็คือเราจะกลับไปใน EP 1 เล็กน้อยนะครับทบทวนเพื่อต่อเนื่องสถานการณ์หรือเหตุการณ์นะครับว่าเหตุการณ์ในวันนี้กับของ EP 1 นะครับมีความต่อเนื่องกันอย่างไรบ้างนะครับใน EP 1 นะครับก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ ประสบกับการได้รับวะฮยูครั้งแรกนะครับ แล้วก็ การได้เจอกับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะครับซึ่งเป็นมาลาอิกะฮ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วเจอในสถานการณ์ที่ อยู่ในถ้ำฮิเราะนะครับถ้ำแคบๆนะครับเจอกับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะครับดังนั้นสถานการณ์ตรงนั้นมันคงไม่ใช่สถานการณ์ที่ เป็นความดีใจนะครับแต่มันเป็นความหวาดกลัวนะครับ ความหวาดกลัววิตกกังวลสุดขีดนะครับเพราะว่า รูปแบบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนบีนั้นก็ มันก็น่าหวาดกลัวอยู่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนั้นก็คือท่านนบีก็รีบหนีออกมาจากถ้ำฮิเราะห์ทันทีแล้วก็กลับไปบ้านนะครับ ด้วยตัวที่สั่นนะครับหนาวสั่นเลยแล้วก็บอกให้ภรรยาของท่านนั่นก็คือท่านหญิงคอดียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ให้ช่วยห่มผ้านะครับห่มผ้าให้ฉันทีห่มผ้าให้ฉันทีนะครับและท่านหญิงคอดียะห์ก็เอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มให้แก่ท่านนบีนะครับดังนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็ เป็นหนึ่งในสิ่งที่บอกให้รู้ถึงลักษณะหนึ่งของมนุษย์เรานะครับว่าธรรมชาติของเราเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ที่เราหวาดกลัวนะครับวิตกกังวล เราจะเข้าหาสถานที่ที่มันเป็น เรียกว่า comfort zone นะครับเป็นสถานที่ที่ให้ความปลอดภัยกับตัวเรานะครับและก็สำหรับท่านนบีนะครับบ้านนะครับแล้วก็การได้ห่มผ้านะครับนี่คือ comfort zone ของท่านนบีนั่นเองนะครับ ทีนี้เราตัดเข้ามาสู่ เหตุการณ์ ก่อนที่จะเกิดการประทานวะฮยูครั้งที่2นะครับให้แก่ท่านนบีนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับจริงๆแล้วยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับกับท่านนบีนะครับกว่าจะผ่านสถานการณ์ตรงนั้นนะครับกว่าจิตใจจะกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ว่างเว้นนะครับช่วงของการประทานวะฮยูไปซึ่งก็เป็นหนึ่งในฮิกมะห์ของท่านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการที่จะให้ท่านนบีนั้นได้มีช่วงเวลาในการฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ได้มีความคุ้นชินนะครับกับการได้รับวะฮยูนะครับทีนี้สถานการณ์ครั้งที่สองนะครับก็คือในตอนที่ท่านนบีได้กำลังเดินอยู่นะครับปรากฏว่าท่านนบีนั้นได้ยินเสียงเรียกนะครับจากฟ้านะครับท่านนบีจึงแหงนมองขึ้นไปแล้วปรากฏว่าท่านนบีก็เห็นมลาอิกะฮ์จิบรีลอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นสถานการณ์นะครับภาพในตอนที่เกิดกับท่านนบีในตอนที่อยู่ถ้ำฮิเราะห์กลับมาอีกครั้งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รีบวิ่งกลับบ้านอีกครั้งนะครับไปหาภรรยาและก็พูดด้วยคำพูดเดิมนะครับว่าห่มผ้าให้ฉันทีห่มผ้าให้ฉันทีนะครับ พูดง่ายๆว่ากลับไปสู่ส่วนที่มันเป็น Comfort Zone ของท่านนบีอีกครั้งนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับจึงได้เกิดการประทานวะฮยูนะครับในครั้งที่สองนะครับตอนนี้ท่านนบีกำลังห่มผ้าอยู่นะครับนี่คือสถานการณ์ณตอนนั้น อายะห์นะครับนี้ก็จะอัญเชิญคัมภีร์อัลกุรอานนะครับในส่วนของซูเราะห์ที่ประทานมานะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยยูฮัลมุดดัสซิร กุมฟะอันซิร วะร็อบบะกะฟะกับบิร วะซิยาบะกะฟะฏอฮิร วะรุจซะฟะฮจุรวะลาตัมนุนตัสตักซิร วะลิร็อบบิกะฟัศบิร สุเราะห์นี้นะครับอยู่ในสุเราะห์อัลมุดดัสซิรนะครับ ทั้งหมดอายะห์ที่ประทานมานะครับในครั้งนี้เนี่ยก็คือทั้งหมด7อายะห์นะครับ ในส่วนของความหมายนะครับ ยาอายุฮัลมุดดัสซิร โอ้ผู้อยู่ใต้ผ้าห่มนะครับตอนนั้นท่านนบีกำลังห่มผ้าอยู่นะกุมฟะอังซิรจงลุกขึ้นแล้วก็ประกาศเตือนนะครับวะร็อบบะกะฟะกับบิรจงประกาศความยิ่งใหญ่ของพระผู้บานของเจ้า วะซียาบะกะฟะตอฮิรเสื้อผ้าของเจ้านั้นจงรักษาให้สะอาด วะรุจซะฟะฮจุรและจงออกห่างจากสิ่งสกปรกโสมม วะลาตัมนุงตัสตักวะลาตัมนุงตัสตักซิรและจงอย่าทำคุณแก่คนอื่นโดยหวังสิ่งตอบแทนอันมากมายวะลิร็อบบิกะฟัสบิรและจงอดทนเพื่อพระผู้บานของเจ้านะครับนี่คืออายะห์ทั้งหมดนะครับที่ถูกประทานมาให้แก่ท่านนบีนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ เราได้รับนะครับสิ่งที่ประทานมาตรงนี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับจุดประสงค์เพื่อต้องการที่จะให้ท่านนบีนั้นได้รู้ถึงหน้าที่ของท่านแล้วนะครับว่าณตอนนี้หน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหน้าที่ของท่านนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่เกินกว่าการที่ท่านนบีนั้นจะ เข้าหาส่วนที่มันเป็น พื้นที่ปลอดภัยของตัวเองนะครับจะเก็บตัวแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับท่านนบีต้องลุกขึ้นและก็ประกาศเตือนบรรดา กลุ่มชนของท่านนะครับเมื่อท่านต้องการในการที่จะ เมื่อท่านเนี่ยได้รู้สึกวิตกกังวลและก็ไม่สบายใจกับ สังคมของท่านในขณะนั้นเนี่ยเมื่อท่านถูกเลือกแล้วท่านจะต้องทำหน้าที่ในการตักเตือนนะครับตักเตือนชุมชนของท่านดังนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำนะครับสังเกตนะครับว่า อายะต่างๆที่ถูกประทานมานะครับให้ความยิ่งใหญ่แก่พระผู้พิบาลนั่นแสดงให้ต้องการจะบอกให้ท่านนบีนั้นได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือสิ่งบรรดา เทพเจ้าอะไรต่างๆของชาวกุรอยช์ในขณะนั้นนะครับที่เขา เคารพสักการะนะครับท่านนบีจะประกาศนะครับว่าอัลลอฮฺคือผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดนะครับเหนือสิ่งที่พวกเขาสักการะทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่ท่านนบีจะต้องทำนะครับก่อนที่จะไป ทำหน้าที่ในการตักเตือนผู้คน ผู้ที่ตักเตือนจะต้องจัดการตัวเองก่อนนั่นก็คือการดูแลรักษาหนึ่งลักษณะภายนอกนะครับเสื้อผ้ารักษาให้สะอาดนะครับซึ่งในที่นี้นะครับจริงๆแล้วในส่วนของคำพูดของภาษาอาหรับตรงนี้นะครับจุดมุ่งหมายนะครับของผู้พูดในบางส่วนก็คือเป็นการบอกให้ เรื่องของภายในด้วยเรื่องของจิตใจด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้นแต่ว่าให้สะอาด ดูแลเนี่ยความ เรียบร้อยความสะอาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกและภายในนั่นก็คือจิตใจ ออกห่างจากสิ่งโสมมทั้งมวลนะครับทั้งมวลนะครับ สิ่งสกปรกโสมมตรงนี้นะครับก็คือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสักการะบูชานะครับเทพเจ้าต่างๆที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมทั้ง สิ่งที่มันเป็นเรื่องบาปความชั่วช้าอะไรต่างๆที่มันอยู่ในสังคมนะครับท่านนบีต้องออกนะครับออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด แล้วก็ ให้ทำ หน้าที่ตรงนี้นะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนจากผู้ใดนะครับ และในการจะดำรงหน้าที่ตรงนี้ได้ท่านนบีต้องอาศัยความอดทนนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับอายะห์อัลกุรอาน โองการที่2นะครับครั้งที่2นะครับการวิวรณ์การวะฮยูแก่ท่านนบีในครั้งที่2ดังนั้นสิ่งที่เราได้รับนะครับจาก อัลกุรอานนะครับในการประทานครั้งที่2แก่ท่านนบีตรงนี้นะครับก็คือ ตรงนี้ท่านนบีได้ บอกให้ถูกมอบหน้าที่นะครับบอกให้ลุกขึ้นนะครับมาทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วนะครับ และก็เป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับเช่นเดียวกันนั้นนะครับกับเรานะครับทีนี้เราหันกลับมามองตัวเรานะครับว่าแล้วเราจะได้รับอะไรนะครับจาก อายะห์อัลกุรอานนะครับ7อายะห์นี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องหันมากลับมามองเรานะครับก็เหมือนกันนะครับเรานะครับในฐานะที่มนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะครับเวลาเราจะมาอยู่ใน Comfort Zone ของตัวเองนะครับเก็บตัวนะครับเอาตัวเองรอดเพียงผู้เดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิถีของผู้ศรัทธานะครับดังนั้นเราจะต้องอย่าอยู่ใต้ผ้าห่มนะครับยาอายุฮัลมุดดัสซิรนะครับ เราจะไม่ใช่เป็นชาวผ้าห่มแล้วนะครับต้องลุกขึ้นนะครับออกจากผ้าห่มแล้วมาทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการตักเตือนนะครับเราทำหน้าที่ในส่วนที่เรามีภาระหน้าที่นะครับคนในครอบครัวเรานะครับภรรยาของเราลูกๆของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเดือนรอมฎอนนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างยิ่งนะครับใน เพราะว่าเรามีภารกิจในเรื่องของการถือศีลอดด้วยนะครับแล้วก็มีภารกิจอีกหลายๆอย่างนะครับดังนั้นบรรยากาศมันกำลังเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆในการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะตักเตือนคนในครอบครัวนะครับพาคนในครอบครัวของเราเนี่ย ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่การใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับจากซูเราะห์อัลมุดดัสซิรนะครับอายะห์ตรงนี้ก็คือต้องการจะให้เราลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของเรานะครับเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในส่วนของ วันนี้นะครับ EP 2นะครับก็ จบนะครับเนื้อหาเนี่ยก็คือจบเพียงแค่เท่านี้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ EP 3นะครับจะเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับเช่นเดิมนะครับเวลาก็คือ15นาทีก่อนละศีลอดนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับดังนั้นก็สุดท้ายนะครับขอดุอานะครับร็อบบานาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีมนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดตอบรับนะครับการงานความดีของเราที่เราได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถือศีลอดของเราการละหมาดในยามค่ำคืนของเราการซอดาเกาะห์ของเรานะครับการอ่านกุรอานของเราทั้งหมดนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดรับการงานของเราทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์